Trump ผูกขาดเหมืองบิตคอยน์ โดนัลด์ทรัมป์หมายมั่นให้สหรัฐผูกขาดอุตสาหกรรมเหมืองขุดบิตคอยน์ครับ โดนัลด์ทรัมป์ครับอดีตประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกาครับกล่าวว่าเขาต้องการให้อุตสาหกรรมเหมืองขุดบิตคอยน์ในอนาคตทั้งหมดนะครับดำเนินการในสหรัฐอเมริกา หลังจากที่เขาได้พบปะกับคนสำคัญครับในอุตสาหกรรมนี้นะครับโดยเมื่อ สิบสอง มิถุนายนนะครับทรัมป์ได้พบกับเจสัน เรสนะครับ ซี อี โอ ของ Riot Platform นะครับแล้วก็ไบรอัน มอร์เกนสตันนะครับ หัวหน้าฝ่ายนโยบายสาธารณะหลังจากนั้นทรัมป์ก็ได้ใช้ X ครับเพื่อแสดงความสนับสนุนบริษัทเหมืองขุดคริปโตในประเทศครับเขาก็ได้โพสต์ผ่าน X นะครับ เพื่อรับมุมมองของคนวงในนะเกี่ยวกับ Bitcoin ของทรัมป์ทาง Cointelegraph ครับได้พูดคุยกับเกรก เบียดนะครับ ซี อี โอ ของ Stronghold Digital Mining ครับแล้วก็อดีตหัวหน้าฝ่ายพลังงานของ Apollo นอกจากนี้ครับตามที่เบียดกล่าวนะครับตัวของ ประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับก็ควรจะประชันจุดยืนกับทรัมป์เพื่อแสดงถึงมุมมองที่มีต่อ Bitcoin นะครับบอกว่าในฐานะนักขุด Bitcoin เรายังถือเป็นอุตสาหกรรมใหม่และก็กำลังเติบโตเราเชื่อในสิ่งที่เรากำลังทำและเราคิดว่า Bitcoin เป็นทรัพย์สินที่เหมาะสมสำหรับสังคมอเมริกันนะครับแล้วก็นอกเหนือไปจากนั้น เราหวังว่าจะได้รับการสนับสนุนจากฝ่ายบริหารเช่นกัน เบียดอาจสมปรารถนากับสิ่งที่เขาหวังนะเนื่องจากว่าไบเดนเนี่ยดูเหมือนจะรับความนิยมที่น้อยลงนะครับแต่เชื่อว่าแคมเปญของเขากำลังทำงานอยู่เบื้องหลังเพื่ออำนวยความสะดวกให้ในการบริจาคคริปโตในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ โมเมนต์สำคัญของ Bitcoin ครับชุมชน Bitcoin บน X เนี่ยได้ตอบสนองในเชิงบวกครับต่อการเข้ามามีส่วนร่วมของทรัมป์ตัวของแซมสันเมานะฮะ ซี อี โอ ของ Jan ทรีครับเป็นหนึ่งในคนที่ bullish อย่างมากเกี่ยวกับผลกระทบระยะยาวที่อาจเกิดนะที่อาจจะเกิดนะจากการ สนับสนุนของทรัมป์นะครับผู้ใช้ X อีกคนนะฮะกล่าวว่า ถ้าคุณไม่คิดว่าโดนัลด์ทรัมป์จะทำให้ราคา Bitcoin ขึ้นวันต่อวัน อันเป็นผลพวงจากการสืบทอดตำแหน่ง ประธานาธิบดีสมัยที่สองของเขาแสดงว่าคุณไม่รู้จักโดนัลด์ทรัมป์ดีพออย่างไรก็ตามครับไม่ใช่ทุกคนที่จะปลื้มนะครับกับสิ่งนี้นะครับ ลอร่าชินครับก็โพสต์ของ Unchained Podcast ครับเป็นหนึ่งในคนแสดงท่าทีที่ไม่เห็นด้วยครับชินถามว่าทำไมทุกคนถึงดูดีใจกับกันนักนะกับการที่ทรัมป์เนี่ยบอกว่าเหมืองขุดบิตคอยน์ทั้งหมดเนี่ยควรดำเนินการอยู่ภายในสหรัฐอเมริกา นั่นไม่เพียงสร้างความเสี่ยงในเขตปกครองของเราแถมมันยังทำให้บิตคอยน์มีการกระจายอำนาจน้อยลงแล้วก็เสี่ยงต่อการถูกโจมตีด้วยใช่หรือไม่ทำไมคุณดีใจจนกระโดดโลดเต้นกันขนาดนั้นดิฉันไม่เข้าใจเลยอย่างไรก็ตามครับ อิลิกนะฮะวูรีสนะครับ ก็ผู้ก่อตั้ง ShapeShift นะครับบอกกับชินนะครับว่า ไปยึดติดกับรายละเอียดของสิ่งที่ทรัมป์ได้พูดออกมานะครับ ทางบูริสนะครับก็กล่าวว่า คำพูดของทรัมป์นั้นเป็นเรื่องไร้สาระครับที่ทรยศต่อทั้งการขาดความเข้าใจเกี่ยวกับบิตคอยน์แล้วก็การขาดความเข้าใจในเรื่องของเศรษฐศาสตร์ในวงกว้างด้วยนะครับ แน่นอนว่าเสียงของประชาชนในสหรัฐนะครับตอนนี้กำลังแตกเป็นสองทาง แล้วก็เราได้แต่รอดูท่าทีสนับสนุนในอุตสาหกรรมขุดบิตคอยน์นะครับของทรัมป์ ว่าจะช่วยทำให้เขาเนี่ยได้รับความนิยมขึ้นด้วยหรือไม่นะครับ เรียกง่ายๆว่าตอนนี้นะครับ คนที่กำลังชิงตำแหน่ง ประธานาธิบดีคนต่อไปนะครับก็จะเป็นทรัมป์หรือโจไบเดนหรือว่าคนอื่นก็ตามก็พยายามจะเรียกคะแนนเสียงนะครับจากการที่เข้ามา support แล้วก็สนับสนุนในเรื่องของ cryptocurrency ครับหลังจากที่พยายามกีดกันกันมานาน ยุคสมัยมันเปลี่ยนนะฮะตอนนี้ก็รู้แล้วว่าคนเนี่ยเริ่มเทคะแนนมาทางนี้กันก็เลยจำเป็นที่จะต้องเข้ามา support สังเกตไหมครับว่าแม้แต่รัฐบาลโจไบเดนเองก็อนุมัตินะฮะทั้ง Bitcoin อี ที เอฟ แล้วก็ Ethereum อี ที เอฟ ด้วยทั้งที่ตัวเองก็ไม่ได้ชอบนะครับแล้วก็ไม่เห็นด้วยมาตั้งนานแล้ว ผมว่านี่อาจจะเป็นละครอีกเรื่องนึงครับของนักการเมืองครับที่แสดงท่าทางหลอกล่อเพื่อให้คนเนี่ยเทคะแนนโหวตให้จะได้กลับมาเป็นตำแหน่ง ประธานาธิบดีต่อไปนะครับจะได้อยู่ยาวหรือว่าคนเก่าจะกลับมาอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับประชาชนแล้วนะครับผมทั้งหมดนี้ต้องบอกว่าอย่าให้รัฐบาลอย่าให้ ผู้มีอำนาจเหล่านี้เนี่ยหลอกลวงประชาชนได้นะครับจริงๆแล้ว เรื่องของคริปโตมันเป็นเรื่องของการกระจายอำนาจครับมันขัดกับเรื่องของรัฐบาลอยู่แล้ว สองอย่างนี้ไม่ใช่เรื่องที่ควรจะเป็นเรื่องเดียวกันได้นะครับฉะนั้นเนี่ยไม่ว่ารัฐบาลไหนจะบอกว่าฉัน support นะฉันจริงจังฉันจะผลักดัน บอกได้คำเดียวครับว่ามันเชื่อได้ยากเชื่อได้ยากครับ มันต้องมีนัยยะแฝงแน่นอนนะครับผมยังไงก็ จับตาดูให้ดีครับแล้วก็ใช้สติกันให้มากๆด้วยนะในไทยก็เช่นกันนะครับไม่ใช่แค่ต่างประเทศไทยเองก็เหมือนกันนะครับมีการพยายามควบคุมอยู่เช่นกันนะครับยังไงก็ฝากติดตามข่าวคราวเกี่ยวกับ Bitcoin นะได้ทุกวันนะฮะกับ BitcoinCrazy ครับบ้ากันสุดเรื่องของ Bitcoin ทุกวัน แปดโมงเช้าตามเวลาประเทศไทยที่นี่ครับ THAITOWN Channel คอนเทนต์ดีๆเพื่อคนไทยทั่วโลกนะครับเพราะทุกที่มีคนไทยครับผม ก็คุณสามารถที่จะ support กันได้ครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ส่งต่อคลิปนี้ให้เพื่อนๆแล้วก็สามารถเติมกำลังใจให้กันผ่านทาง True Money Wallet นะครับผมหรือถ้าเห็นปุ่มจอยใต้คลิปนี้กดปุ่มจอยก็ได้เลยเหมือนกันนะครับแล้วก็ ถ้าไม่เห็นไม่เป็นไรก็ True Money Wallet นะครับผมส่วนใครอยากเทรดคริปโตนะครับอยากมี wallet ของตัวเองยังไม่เคยมีหรืออยากมีเพิ่มนะครับผมแนะนำครับ Bybit ครับหนึ่งในห้าผู้ให้บริการที่ได้รับความนิยมสูงสุดในโลกตอนนี้นะครับผมใช้งานง่ายปลอดภัยแล้วก็มีเหรียญให้เลือกมากมายนะครับคุณสามารถได้รับ reward แล้วก็ส่วนลดต่างๆมากมายครับเพียงสมัครผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับดูจบแล้วเลื่อนไปใต้คลิปนี้กดสมัครได้เลยคุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้เลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ